สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บสตรอเบอรี่กับแม่นีน่านะคะ สดๆ ลูกใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำค่ะ ดกคักค่ะพี่น้องเอ้ย แดงๆ ลูกใหญ่ๆ ก็แม่นสะออนเพิ่นคักค่ะ กำลังแดง ป๊าด หน่วยใหญ่แท้แหละ อันนีน่าบอกว่า ฉันขอเก็บอันหน่วยดิบๆ ได้บ่ เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าเก็บบ่ได้ เพิ่นว่า <laughs> หวานคัก หวาน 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 หลายคัก พุ้นล่ะค่ะ เขาเจ้าก็เป็นโดม เป็น สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ดูนะคะ ว่ามาหยัง มาเก็บสตรอเบอรี่ <laughs> ดกคักค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิมากินนำแก้ว <laughs> เอาแก้วมากินนำ ก็สิเด็ดกินแต่หน่วยแบบนี้ หน่วยอันดิบๆ คือบักฝรั่งบ้านเฮา บักสีดาบ้านเฮาล่ะค่ะ แล้วแดงๆ เนี่ย บ่แซ่บปานใด มันหวาน หน่วยนี้เอาไปฝากลูก หน่วยแดงๆ ใหญ่ๆ เอาไปฝากเด็กน้อย แม่ก็สิกินหน่วยดิบ อัน บอกอันเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่า ฉันเก็บหน่วยเขียวได้บ่ เพิ่นว่า บ่ได้เด้อ อย่าเก็บหน่วยเขียวเด้อ เพิ่นว่า หน่วยเขียวไว้แต่ให้มันแดง เพิ่นว่า <laughs> ส้ม ส้ม ส้มพี่น้องเลย แซ่บคัก เอ้ย มึง หน่วยนี้แดงๆ แดงก็เก็บไปให้ลูก โอ้ แต่อัน นี่น่ะก็สิกินหน่วยเขียวๆ กินนำน้ำพริก <laughs> ป๊าดนะ หน่วยแดงๆ นี่บ่อยากได้ อ่ะ จักสิเก็บจั่งใด เพีย หลายคัก โอ้ย เอากินอันใดเด้อบัดนี้ เอากินหน่วยดิบ <laughs> หน่วยดิบนี่ก็คือบักสีดาบ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บกว่าบักสีดาอีก ก็เลยอยากได้แต่หน่วยดิบๆ มัน แว่นตาตก
อันนี้เป็นพวงที่พี่น้องจ๋าเบิ่ง
แก้ว แต่หน่วยใหญ่ๆ เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ แดงๆ สะออน สะออนเดค่ะ สะออนเดค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะ หลายค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้เต็มละ เฮ้ย อยากได้แต่หน่วยดิบๆ เฮ้ย มันหลายจนจักสิเลือกจั่งใด หลายคัก โอ้ย ได้หน่วยดิบพอดี หน่วยดิบกำลังกิน เนี่ยค่ะ เฮามากินอยู่นี่อิ่ม เฮาก็ได้แบบนี้นะคะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าให้กินได้เลย มากินอยู่สวน ก็คือบ้านเฮามันก็มีหยังก็ มีอันกินอิ่มไม่อั้นนะเนาะ อยู่นี่ก็คือการอิ่มไม่อั้น ก็กล่องนี่ก็ประมาณ 2 ปอนด์ ก็ 100 บาท มันก็บ่แพงอะค่ะ 80 บาท มันหลายคักหลาย จักสิ ทางนี้ก็หลาย เอาเบิ่งทางนี้เนาะค่ะ บ่รู้ว่ากล้องสิเห็นบ่ เดี๋ยวแม่นีน่าต้องจับปรับกล้องกันเด้อค่ะ ปรับกล้องกันเด้อ อ่านหอยโอนโตนเอ็นเตนอยู่ วิตามินซีก็หลาย อ่ะ ว่าสิบ่เอาก็ต้องเอาคือเก่าแล้ว ว่าสิกินก็อิ่มแล้ว <laughs> ได้กระป๋องมาอิ่มแล้วค่ะ กินบ่ได้หลายดอก เพราะว่าอิ่ม เบิ่งหน่วยนี้ หน่วยใหญ่ๆ มันหวาน หน่วยแบบนี้เอาไปให้ลูกสาวค่ะ แต่ว่าหน่วยแบบนี้แม่สิกิน แต่อีก 2 มื้อมันก็สิแดง เก็บไปแบบเนี้ยค่ะ ถ้าบ่กินมื้อนี้ มื้ออื่นมันก็แดง มันก็สิหวานอีกคือเก่า เราต้องมากินสดๆ อยู่ไร่จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาได้ 5 นาทีแล้ว มาเก็บไป <laughs> โดนเติบแล้ว เดี๋ยวแม่นีน่าสิกลับไปรับลูกก่อนค่ะ เพราะว่ามันสิบ่ายแล้ว ก็สิพาเพิ่นมาอีกนะคะ รอบหนึ่ง เพราะมันอยู่บ่ไกลจากบ้านนะคะเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง นีน่าก็ขอลาไปจากไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปรับเด็กน้อยมานี่ใหม่ จั่งใดแล้วก็สิถ่ายอีกรอบหนึ่ง สิไปเก็บกูสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นะคะ ว่ามันอยู่นำจั่งใด อยู่ฟาร์มเดียวกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันคนละฝั่ง แต่มื้อนี้ก็มาเก็บสตรอเบอรี่ไปฝากพี่น้องกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปแม่นีน่าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ